น้ำหมักปุ๋ยหมักชั้นดีของเรา สวัสดีทุกคนนะจ๊ะเนี่ยน้ำหมักเศษอาหาร มีธาตุอาหาร ครบเลยนะเนี่ย สารพัดเลยแร่ธาตุต่างๆเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถังหน้าบ้าน ถังหน้าบ้านของเราจะได้มีพวก ธาตุอาหารให้ต้นไม้ต้นพืช ได้กิน นะเราต้องทำไว้นะพวกเราอ่ะ นี่เดี๋ยวเราหิ้วไปด้วย ปิดฝาก่อน อันนี้น้ำหมักเศษอาหารที่ลงใหม่ๆนะ ลงใหม่ๆสามารถผสมน้ำให้เจือจางแล้วก็ เอาไป ใส่ได้ มาตามมา อึ๊บหิ้วไปตามไปอู้เป็นแต่งามคัก ดูพืชผักต่างๆของเรา เห็นไหม น้ำหมัก สารพัดน้ำหมักทำให้ต้นพืชเราแข็งแรง พาไปเลยพาไปเลย พาไป อึ๊บ อึ๊บอ่ะ อุ้ยบรรยากาศดีนะจ๊ะเช้าเช้า นี่ อุ้ย แค่นี้ก็หนักแล้วอ่ะเท่าแล้วมันไม่เหมือนกับอะไรหรอกไม่เหมือนสมัยสาวๆนี่ แล้วก็เทใส่ แบบนี้ ถังนั้นมันแตกไปแล้วเราก็เอาถังใหม่มา แล้วเราก็ทำแบบนี้ เทใส่ นี่เลย แล้วก็ เอาน้ำหมักผลไม้มาใส่อีก แล้วก็เอาฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่มาใส่อีก พืชผักของเรามันจะได้งดงาม เขียวสดแข็งแรง เข้าใจไหมจ๊ะ ปลูกได้ ต้องดูแลเป็น ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นบรรยากาศดีดี นะหมู่บ้านเรา หมู่บ้านเรานี่ทำไมโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกตาพันเรียน <laughs> เกษตรค่ะอ๋อไม่ใช่เรียนเกษตรเรียน marketing ค่ะ นี่เห็นปะ พามา ดูเดี๋ยวเราจะไปเอา เอามาอีกเนาะ ไป พาเดินชมผักกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทาสายหยุดเฟื่องฟ้า อุ้ย ชะบาและสร้อยทอง อ้าวเล่นหวย เลขนี้ด้วย เบิงติเบิง <laughs> บ้านบุรีสุนขจร ประดูพุทธซ้อนพระพลึงงอนไก่พี่กุนคุณเปิง เป็นแต่งามคัก งามทานตะวันรักเรกกาหลงพยงพวงทองบานชื่นสุขสอง รอบบ้านเลยป่ะพุทธชาติสะอาดแสน นี่แล้วเราก็เอา น้ำหมัก ผลไม้โอ้โหเห็นไหมจุลินทรีย์เดินดีดี พีชพวงชมพู เดี๋ยวกัน สารพัดน้ำหมักผลไม้อันนี้เป็นถังน้ำหมักผลไม้นะน้ำหมักผลไม้แร่ธาตุเขาจะเยอะ เราก็จะเอาพืชผักต่างๆของเรา ไม่ใช่ผลไม้มะละกอมะม่วงมะเฟือง เอามาใส่ แล้วก็หมักไว้ เวลาใช้ก็เนี่ยตักมันทั้งเนื้ออย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ไปใส่ในกระมัง 30-40 ลิตร เนี่ยแล้วก็เอาไปใส่ สุดยอดป่ะ ใส่ถังรวมไปเลย เอาใส่ อ่ะผ่าเดิน พีชพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลมรสสุคน บุญนาคนางแย้มเห็นว่าสวยเขียวสดงาม สารพีที่ถูกใจ เนี่ยดินหมัก งามอุบลปนจันกระเพาะพี่เสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางผู้ตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิมีอัญชันนะฮะ วันเลวิไล ชูช่อสวาย เราใจในอุทยานเวลาปลูกผักสวนครัวพวกเราเนี่ยมักจะอารมณ์ดี อึ๊บเทแบบนี้ นี่ทั้งน้ำหมัก ผลไม้ น้ำหมักเศษอาหาร รับรองได้ โอ้ยลูกโตลูกโตลูกโตมายงชิดมายงชิดทุนเกล้า คน เดี๋ยวเอาฝามาปิด เนี่ย น้ำหมักอย่างดีเลยนะเนี่ย เวลาจะรดราด อ้าว ชฎาพรเอาไปไว้ไหนแล้วชฎาพรเอา กระป๋องกระแป๋งไว้ไว้ไหนไม่รู้ แล้วคนให้เข้าๆกัน แล้วเราก็ สามารถตัก รดราดได้7 วันครั้งก็ได้ ไม่มีปัญหา <laughs> ชีวิตเกิดมาชะตาลำเค็ญ เกิดมาเหมือนมีบาปเวร ตามพระผัดแปลบ ไปดีกว่า แค่นี้แหละ ใส่น้ำให้เต็มถัง นะแล้วก็ เดี๋ยวเอาฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่มาใส่อีก ขันหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ใครจะมีไม่มีใครไม่มีเหมือนเราก็เอาแค่น้ำหมัก เศษอาหารหรือถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำปุ๋ยก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่แต่ทางที่ดีคนที่รักการปลูกจำเป็นมากๆที่จะต้องใส่ต้องทำพวกปุ๋ยหมักใช้นะจ๊ะ ไปละ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาห้าหุนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ตัดแต่งไอ้นู่นไอ้นี่แล้วเราก็เอาพวก มะละกอมาหวานๆเลยโรยไว้ละ เดี๋ยวคอยเบิงเด้อ มองเนี่ยเอา เมล็ดมะละกอมาหวานๆเลยโรยไว้ละ คอยดูกันต่อไป หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาจำเอาไว้ว่าชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ และ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน คืนนี้เราหลับไปพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ตื่นก็ได้ นั่นคือหมดเวรหมดกรรมแล้วไม่เหนื่อยแล้ว <laughs> อะฮีโอฮีไปดีกว่า งานเยอะ แค่นี้นะ